ไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟสวัสดี 72,800 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วอันนี้เป็นเลขตัวเน้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวใครรอเลขทูปรอสักครู่สวัสดี 73,000 คนดู ลูกค้าขาหนึ่งมีเพจเดียวนะคะหนึ่งมีเพจเดียวคือเพจแม่น้ำ188ตอนนี้หนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำ188กับเพจแม่น้ำ12หนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำ188นะคะไม่มีไลฟ์เพจอื่นหนึ่งไลฟ์เพจแม่น้ำ188คนดูนะตอนนี้ 74,700 คน ใครดูอยู่ที่เพจอื่นนั่นคือเพจปลอมกดสแปมกดรายงานได้เลยนะคะ กดสแปมกดรายงานได้เลยนะคะ 75,000 คนดูอันนี้เป็นตัวเน้นของงวดนี้หนึ่งเน้น3หางนี้นะคะหนึ่งเน้น3หางนี้อันนี้คือตัวเน้นของงวดนี้นะคะเล่นได้ทั้งออมสินทั้งธกส.นะคะ 75,000 คนดูลูกค้าขาฟังให้ดีหนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำ188คนดูนะตอนนี้ 75,200 คนดู นะคะหนึ่งไลฟ์สดตอนนี้อยู่ที่เพจแม่น้ำ188คนดู 75,600 คนดู 800 คนดูใครดูอยู่ที่เพจอื่นนั่นคือเพจปลอมเช็คด้วยนะคะว่าเพจจริงหรือเพจปลอม ไม่รับค่าน้ำใจหนึ่งไม่ปักลิงก์หวยนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งขายของนะคะอย่างเดียวหนึ่งไม่เคยปักลิงก์หวยหนึ่งไม่เคยปักลิงก์เว็บพนันไม่ปักไม่แนะนำเว็บพนันนะคะหนึ่งขายของอย่างเดียวขายเครื่องรางอย่างเดียว อันนี้คือตัวเน้นสัตว์ของงวดนี้นะคะ 76,900 คนดูรอเลขทูปแป๊บเดียวค่ะ อันนี้คือชุดเต็มหนึ่งค่ะ อันนี้คือชุดเต็มหนึ่งค่ะไม่มีเพิ่มเติม อันนี้คือชุดเต็มหนึ่งไม่มีเพิ่มเติมค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย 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 77,500 คนดูใครรอเลขทูบรอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขทูบแล้วแคปตัวนี้เสร็จก่อนกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขทูบแล้วค่ะ 77,600 คนดูใครที่ดูไลฟ์สดหนึ่งอยู่ที่เพจแม่น้ำ188แล้วมีคนดู 77,600 คนดูนั่นคือเพจจริงใครดูจากเพจอื่นนั่นคือเพจปลอมนะคะต่อไปเดี๋ยวแคปเลขทูบนะคะบอกก่อนเลขทูบงวดที่แล้ว3ตัวแตก3ตัวตรง3ตัวแตก3ตัวตรง3ตัวแตก3ตัวตรง อ่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาต่อไปแคปเลขทูบค่ะ ขออนุญาตให้แคปเลขทูบสักครู่นะคะ 78,000สุดถึง 370,000 คน มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะคะ หนึ่งขอนะงวดนี้ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ เลขทูปไปแล้ว2ตัวค่ะเหลือตัวเดียว เลขทูปไปแล้ว2ตัวเหลือตัวเดียว ไม่ไปแล้ว2ตัวเหลือตัวเดียวรอแป๊บเดียว เลขทูปไม่หมดหนึ่งให้แคปเลยนะคะ ลูกค้าขา ไม่รู้ว่าจะออกอะไร ไม่รู้จริงๆแต่งวดนี้ขออนุญาต เน้นล่าง ขออนุญาตเน้นล่าง รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์สวัสดี 61,300 คนดูนะคะ กูอยากรู้ว่าอี3ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรกัน หนูหันกล้องไปให้ดูพวกมันได้ไหม มันนั่งกันแบบว่าแบบ แป๊บหนึ่ง อ่ะ สวัสดี 63,800 คนดู 64,000 นะคะสวัสดี 64,000 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยรัฐบาลไทยขออนุญาตเลยค่ะ ใครบันทึกคลิปหน้าจอไว้ได้บันทึกคลิปหน้าจอไว้ ใครบันทึกคลิปหน้าจอไว้ได้ บันทึกคลิปไว้หนึ่งทีนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 หนูขออนุญาตฟันล่าง ที่สูงค่ะ ขออนุญาตฟันล่างที่สูง ขออนุญาตฟันล่างที่สูงพิมพ์ตามขึ้นมานะคะ ฟันศูนย์มาล่าง ฟัน ศูนย์มาล่างฟันสามมาบนค่ะ ขอบอกก่อนนะศูนย์เป็นเลขที่หนูได้มาเองทำเองแต่สูตรบน ตัววิ่งตัวเดียวเป็นสูตรที่อาจารย์ให้มานะคะ ฟันสามบน ฟันศูนย์ล่าง ฟันสามบน ฟันศูนย์ล่าง เลขทูปไม่จะครบแล้วค่ะ สวัสดี 70,000 คนดูค่ะ